สำหรับกลิ่น White Jasmine Tea นะคะ กลิ่นเนี้ยลีน่าได้รับ inspiration มาจากกลิ่นหอมหวานจากมุมจิบชาของระเบียงบ้านที่อยู่ใกล้กับสวนมะลิในความทรงจำค่ะ คุณลองนึกภาพดูนะคะว่าเช้าวันหนึ่งหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วเนี่ยสวนทั้งสวนนะคะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำฝน แล้วอากาศในวันนี้ค่ะมันเย็นสบายกว่าทุกวันเลย ลมที่พัดแรงนะคะได้พัดพาเอากลิ่นหอมหวานจากสวนมะลิบวกกับกลิ่นสดชื่นจากสนามหญ้าสีเขียวแล้วก็แมกไม้สีเขียวมาควบรวมกับกลิ่นหอมกรุ่นจากถ้วยชาเขียวที่อยู่ในมือของคุณ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะคุณทั้งสงบนิ่งแล้วก็สุขล้นกำลังดื่มด่ำกับความสวยงามที่สายฝนแล้วก็ธรรมชาติมอบให้ จิตใจของคุณตอนนี้นะคะมันรู้สึกฟินแบบสุดๆเลย เพราะว่าบรรยากาศในตอนนี้มันจะอยู่กับคุณเพียงไม่นานแล้วเพื่อขยายช่วงเวลาที่สวยงามนี้ให้อยู่กับคุณต่อไปนะคะ ลีน่าได้รวมมาไว้ในขวดขวดนี้แล้วค่ะ กลิ่น White Jasmine Tea แห่งความทรงจำนะคะจะทำให้คุณน่ะ รู้สึกฟินกับบรรยากาศแล้วก็รู้สึกสวยงามในทุกวันเลยค่ะ